เอาละสวัสดีครับ วันนี้นะครับ อยู่กับผมกันอีกแล้วชิเร็วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับในเกม Death Wrom นะครับหนอนแห่งความตาย ผมจะบอกก่อนว่าเกมนี้ผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันได้อัปเดตใหม่ แล้วก็มันมีแบบเวอร์ชันเสียตังค์ด้วยนะครับ แล้วแต่อันนี้คือเล่นเวอร์ชันฟรี ตอนนี้หนอนที่ผมใช้อยู่คือเจ้า Ripper นะครับ โอเค ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ห้าหมื่นสาม เราผมจะมาเอาอัปเกรดตัวโครงกระดูกนี้ก่อนนะครับ Skeleton Worm และแต่ละตัวหนอนแต่ละตัวเนี่ยผมจะบอกว่ามันมีแบบเป็นพวกความสามารถพิเศษนะที่แตกต่างกัน อย่างเช่น เออไม่ใช่กดผิด เจ้า Ripper เนี่ยความสามารถพิเศษของมันก็คือ จะสามารถคำรามและทำให้ศัตรูถึงแก่ชีวิตได้ก็คือคำรามทีเดียวศัตรูตูมตายหมดเลยจบแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ โอเค เราไปเริ่ม เออกับ quest แรกกันเลยดีกว่านะครับ เอ๊ะหรือว่าเอา เออช่างเถอะว่าเอาเป็น Blaze ก่อนแล้วกันนะ จับเวลา อันนี้เป็นจับเวลานะครับ โอเค ทำคะแนนให้ถึง หกพัน ในเวลา สาม นาทีนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ผมจะ คือ ไอตัวที่มันทำคะแนนเยอะๆได้ก็มีอยู่หลายตัวนะที่ทำคะแนนเยอะๆได้ก็อย่างเช่นเครื่องบิน เออ แล้วก็ ยู เอฟ โอ เนี่ยนั่นนั่นแหละ โอเค เครื่องบินเนี่ยจะมีสกอร์อยู่ประมาณ ห้าร้อย นะ ส่วน ยู เอฟ โอ ผมไม่รู้ว่าสกอร์เท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร โอ้ ตอนนี้คะแนนเราใกล้ หกพัน แล้วนะครับ อืม คำราม นี่ อันนี้คือ อ้าว ไม่โดนเยี่ยมเลย epic goal แล้วถ้าเราคำรามเนี่ย ถ้าศัตรูตายเนี่ย ไอไอพวกเพื่อนที่มันอยู่ข้างๆ มันจะวิ่งหนีเราด้วยนะ ผมเคยสังเกต ลองสังเกตดูแหละ โอเค complete mission โอเค โอเค ผมอัพอันนี้ก่อนพวกหนอนโครงกระดูก โอเค กลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ดูโฆษณาอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไป mission ต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือ quest เอาไหม quest เออ quest นั่นแหละ แป๊บหนึ่ง เอาหนอนตัวนี้ตรงนั้น โอเค โอเค เราไปดูดีกว่าว่ามันยากแค่ไหนเชียวทำลายเฮลิคอปเตอร์สิบแปดเครื่องภายในสามนาทีจัดมาเลยน้องๆ สบายมากเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอเค อย่างมาเชียว พวกมนุษย์ คิดเราจะต้องสูญพันธุ์ กระโดด เฮลิคอปเตอร์นะ เฮลิคอปเตอร์มันก็มีหลายแบบ อืมมันมีหลายลายแต่เป็น ไม่รู้ช่างเถอะ เกลียดไอ้ ไอ้พวกเครื่องบินที่สุดเลย นี่มันจะมินิเกมอะไร เบื่อ ให้เอากล่องไปทำลายเครื่องบินวัดเลยช่างเถอะ โอเค mission complete โอเค โอเค เราได้มีเงินตอนนี้ โอเค เราได้ gem มาห้านะครับ แล้วก็เงินอีกหกร้อยสิบบาท เรามาอัปเกรดกันดีไหม เอาเป็นว่าเรามา เดี๋ยวเรามา เอ่อ ทำ quest ต่อไปเลย <coughs> หกสิบเอ็ดวัดเตอไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา ไป ผมว่าไปไหนดีคอมผมว่าไปแคมเปญกัน โอเค stage หนึ่ง of สี่ เขาให้เราทำลาย เออผม ผมไม่รู้ชื่อมันนะ ผมขอเรียกว่า เออเครื่องบินแห่งอนาคต เขาชื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ผมเรียกอย่างนั้นแหละ แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่เทคโนโลยีของมนุษย์แน่นอน หรือว่ามนุษย์ได้ทำการทำสัญญากับเอเลี่ยนเพื่อจะให้เอเลี่ยนมารบ แค่ไอ้หนอนตัวเดียวเนี่ยนะ อืม แค่หนอนยักษ์ทำให้ต้องเอามนุษย์ต้องทำสัญญากับเอเลี่ยนมาสู้อะไรแล้วเนี่ย stage หนึ่ง ไปแล้ว ต่อไป stage สองเขาให้เราทำลายรถยนต์ เจ็ดคัน แล้วก็รถถังอีกสิบคัน ผมไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน นี่เขานี่เขาเออมีทั้งรถถังมีทั้งเฮลิคอปเตอร์ เขาให้ไอ้รถรถยนต์เข้ามาทำไม นี่มันมันควรเป็นเขตต้องห้าม แล้วดู มันมีคนเดินเพ่นพ่านอยู่ด้วยอย่างกับสนาม สวนสาธารณะ โอเค ยู เอฟ โอ ผมมาแล้ว ผมอยากทำลาย ยู เอฟ โอ มาก นี่ผมได้ปืน <laughs> เหยียดตาซะเยื่อโดนหนามไปนี่ควันขึ้นเลย ยู เอฟ โอ โอเค ไปไปไป อืม ตั้งแต่รถขับผ่านมาค่อนข้างน้อยนะ อืม อืมก็นี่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  นี่นี่นี่โดนไปเลย รถ อือหือ แตก เนี่ย เจ้า ยู เอฟ โอ ตายซะ โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังทำลายอย่างสนุกสนาน ตอนนี้สกอร์เรา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย กว่าแล้วนะครับ ตอนนี้หนึ่งสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบแล้ว โอเค เราก็ทำลายไปเรื่อยๆแหละ เอาล่ะครับ ตอนนี้เนี่ย เอิมเราก็ใกล้จะสำเร็จ stage สองแล้วนะครับ เพราะว่ารถยนต์เราทำลาย เออจะหมดแล้วนะ นี่ อยาก ครับครับ ไม่ใช่เลือดเลือดน้อย โอเคเหลืออีกหนึ่งคันครับ นี่ โอเค โอเคฟื้นฟูเลือด โอ้ ต่อไป quest ต่อไป stage สามคือให้เรากินคนนะครับ กินคนซะ โอเค โอเค เรา เออ quest นี้มันจะง่ายนิดนึง เพราะว่าแบบ คือมันเป็นการทำ เออ แบบ ฉันทำ quest แล้วก็การฮิวเลือดไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าแจ่มแมว โอเค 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 ย้ำพวกนายหนีไม่รอดหรอก เพราะพวกนายเป็นแค่มนุษย์ตัวกระเปียก ส่วนข้าคือหนอนยักษ์จอมทำลายล้าง เก็บ เก็บความ เก็บอันนี้แป๊บ เรื่องหนอนเงา โอ้ เป็นไง หนอนเงา เงาหนอน หรือว่าหนอนเงา ช่างเถอะ โอเค ตอนนี้ ตอนนี้เรากิน เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ สำหรับ stage สาม มา stage สี่เราจะเจอกับอะไร เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ตอนนี้ที่รู้คือเลือดเหลือโคตรน้อยเลยนะครับ ตอนนี้น้อยมากๆแบบน้อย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 แบบน้อย โอเคนะ ตอนนี้เราก็ผ่าน stage ที่สามแล้ว what the ฮะ เอเลียน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอเลี่ยนใช่ไหม ทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้นนั่นน่ะ เดี๋ยว นี่มันไม่ใช่แล้ว นี่ตัวอะไรดีอ่ะ นี่มันไม่ใช่เอเลี่ยน วัด เออ เอเลี่ยนแหละ ไม่ใช่ได้อ่ะ อู้ตายไหมนะ ไม่เป็นไร มีตังค์ <laughs> นี่ คิดว่าเจ๋งเหรอ ไอ้พวกเอเลี่ยนโสโครก ฮะ คิดว่าตัวสีฟ้าแล้วจะมาสู้ข้าได้เหรอ นี่ข้าเป็นถึงหนอนโครงกระดูกนะโว้ย มาดิ มาดิ ถ้าแน่จริงก็มา อืม ตายตายไปข้างหนึ่งเลย อืม ตัวแตกตู้ม เนี่ย พอเอเลี่ยนมาก็แบบนี้เนี่ย ไม่มีใครมาเลย มีแต่เอเลี่ยนกับรถถังหนึ่งคัน เออ มา หนึ่งสองสาม ไม่โดนด้วย โอ้ย โดน โดน โดนกระสุน กระสุนเอเลี่ยนนี่โคตร damage แรงเลย ผมจะบอกให้ Damage โคตรแรงอะบอก ถึงจะแบบ อัพอัปเกรดมาตั้งเยอะแล้ว แต่ว่าแบบ โอ้โห อย่างโหด ก็ค่อนข้างโหดนะนะ โอเค ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตัวนะที่เราจะต้องจัดการ มา หนึ่ง สอง สามจ้า นี่ จะตุยแล้ว อือหือโอเค โอเค ผ่านแล้วนะครับ mission complete โอเค กลับมาอีกครั้งกันนะครับ โอเค เมื่อกี้ดูโฆษณาไปแล้ว โอเค เราไปดูกันกันก่อนดีกว่าว่า ด่านต่อไปจะเป็นอะไร อืม stage complete แล้วปลดล็อกด่าน Alpha City ว้าว อืม เก็บแป๊บ โอเค ลองดูซิว่ามันน่าสนใจแค่ไหน เราลองไปดูในบิสกันก่อนละกันนะ เพราะว่าใกล้จะจบแล้ว มา โอเค หกพันคะแนนในเวลาสามนาที โอ้ยโอ้ย เครื่องบินตำรวจเหรอ อืม ชนไปดิ มีรถตำรวจด้วย อืม รถมัน ไอไอรถ รถถังนั้นก็เป็นตำรวจนะครับ โอ้ ตรงข้างหลังพื้นหลัง background นี่คือเป็นพวกตึกเป็นพวกเออเมืองเต็มหมดเลยนะครับ มีหอคอยสูงด้วย ตอนนี้ก็มีคะแนนประมาณ สองพัน แล้วนะครับ อืม ยู เอฟ โอ ไม่พังเฉยเลย นี่นายทำยังไงดิ ใช้เขี้ยวนะครับ กดรูปเขี้ยวสีแดงเนี่ย ข้างๆเนี่ย ยบเป็นไง ยู เอฟ โอ พังแล้ว โอ้คิดว่าสู้ฉันได้เหรอ ไปเลยไปเลย อืม พัง โอเค mission complete นะครับ โอเค ฉะนั้นสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า